ดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสู่สุคนเนาะ <coughs> มื้อนี้ผมพอกับกี้สาวลาวพี่น้องตอนเช้าพี่น้องแต่เช้าๆเลย8 โมงเลยแหละ ขัวหมูพี่น้องสิพาพี่น้องมากินข้าวเนาะตอนเช้า มาเด้อจ้า FC เบิดสู่คนและทางไกลทางไกลมากินข้าวนำกี้สาวลาวเด้อจ้า ข้าวก็นอนเหาะพี่น้อง ครับ มาเด้อจ้า ขัวหมูใส่ ผัก ใส่หอมเนาะ หอมบัว แล้วก็ ผักกาดขาว มื้อนี้กินข้าวแต่เช้าเลย เพราะว่า เขามาแล้วเขาเสียงดังเนาะพี่น้อง ก็เลยกินแต่เช้า แซ่บ ขัวหมู ฮ้อนๆ ข้าวก็ฮ้อนๆเนาะพี่น้อง แซ่บพี่น้อง กินแล้วแล้วก็ทำงานเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวัน พุธ แล้วก็9 โมง 9 โมงก็เฮ็ดงานพี่น้อง เพราะว่าเอาคลิปลงวานนี่ก็ ตึกถิ่มเลยเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยนำหลายหลายๆเด้อจ้า มันรบกวนจักหน่อยเนาะพี่น้องก็เลย ว่ะ มันบ่คือ ก็เลยดึกถิ่มซะ ลืมก้อยแจ่ว กินแล้ว กินอัน เนื้อแจ่วจ้ำ ข้าวเหนียวเต็มกล่อง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกี้สาวลาวนี่ด้วยจ้า ก่อนอื่นกะอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันแจ้งเตือนเนาะพี่น้อง ไผเข้ามารับชมคลิปนี้กะอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยจ้า เข้ามาเป็นกำลังใจ มาเป็นกำลังเชียร์ให้กี้สาวลาวนี่ด้วยจ้า บ๊ายบาย